หอมกรุ่นมีดีที่ไม่ใช่แค่น้ำสต๊อกเด็กนี่เลย หอมกรุ่นนะคะ น้ำสต๊อกสดมาแบบนี้เลยค่ะคุณแม่ค่ะไปเคี่ยวนะคะเนาะกับไก่หมูปลาผักนะคะเนาะเคี่ยวนานอยู่ 6 ชั่วโมงนะคะเนาะแล้วก็เก็บแช่ freeze นะคะเนาะน้ำสต๊อกให้รู้สึกว่าสดใหม่ทุกเมื่อนะคะ ให้คุณแม่นะคะหยิบจับใช้แล้วได้ feel ว่าแบบฉันเคี่ยวน้ำสต๊อกเองนะ แต่ว่าเปล่าเลยค่ะน้ำสต๊อกเด็กหอมกรุ่นนะคะทำและคิดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เก็บแช่ freeze สดขนส่งมาแบบเย็นแช่แข็งปักๆแบบนี้เลยค่ะ คุณแม่ขานะคะเนาะนี่น้ำสต๊อกเด็กหอมกรุ่นนะคะ ลูกที่อายุตั้งแต่ 6 เดือนขึ้นไปสามารถที่จะทานได้นะคะ ยังไม่มีเพียงแค่นั้นค่ะ หอมกรุ่นมีดีที่ไม่ใช่แค่น้ำสต๊อกเด็กมีนี่ อันนี้เราเรียกว่าเป็นโจ๊กข้าวหอมมะลิ 100% บางคนก็จะเรียกว่าโจ๊กข้าวตุ๋น10 วินะคะเนาะมะลิ 100% ไม่มี something เอ่ยใด ๆ เลยค่ะ คุณแม่ขานะคะ เอาไปเทใส่ถ้วยนะคะ แล้วก็เติมน้ำร้อนนะคะเนาะ10 วิคุณแม่นับนาทีเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ละลายหมดเลยค่ะ คุณแม่ขาหรือว่าเรานะคะจะเอาโจ๊กเด็กหอมกรุ่นนี้นะคะ มาผสมกับน้ำสต๊อกเด็กหอมกรุ่นคน10 วิโอ้โห ลูกได้กินอร่อยจึ้งปังได้เลยนะคะ อันนี้โจ๊กเด็กหอมกรุ่น หรือโจ๊กข้าวตุ๋น10 วิกินได้กับลูกที่อายุตั้งแต่ 6 เดือนขึ้นไปค่ะ คุณแม่พาสต้าพาสใจนะคะ เป็นพาสต้านะคะเนาะข้าวไรซ์เบอร์รี่แล้วก็พาสต้านะคะเนาะข้าวกล้องผสมควินัว โปรตีนฉ่ำโอ้โห ไฟเบอร์จึ้งนะคะเนาะลูกคนไหนนะคะที่เป็นสาย BLW ก็กินได้ตั้งแต่ 6 เดือนขึ้นไป หรือว่าลูกคนไหนนะคะ เป็นสายบดตักป้อนนะคะ ลูกขี้เบื่อมากสุดเลยแม่ 8 เดือนก็สามารถที่จะเอาพาสต้าพาสใจนะคะเนาะของหอมกรุ่นมาประกอบอาหารให้ลูกทานได้เลยเช่นเดียวกัน จะเป็นน้ำต้มกระดูกหมูกระดูกไก่เข้มข้นเข้มใจ ลูกที่อายุตั้งแต่ 1 ปีขึ้นไปสามารถทำได้ ไม่ว่าจะเป็นเมนูนะคะ ต้มแกงหรือจะน้ำซุปต่างๆนะคะ เพียงแค่ตั้งหม้อน้ำนะคะเนาะน้ำสะอาดของเรา 1 ลิตรลงไป แล้วก็บีบนะคะเนาะน้ำต้มกระดูกหมูน้ำต้มกระดูกไก่ลงไปประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ก็จะได้แล้วค่ะ โอ้โหนะคะเนาะน้ำซุปอร่อยจึงปังสับนี่นะคะ แตกลายสินค้าใหม่มาอีกนะคะ นั่นก็คือผงปรุงรสนะคะรสหมูแล้วก็รสไก่นะคะเนาะสำหรับเด็กที่อายุตั้งแต่ 1 ปีขึ้นไปนะคะเนาะปริมาณโซเดียมนะคะ ไม่เกินกว่าที่กำหนดนะคะซุปไก่โอ้ยคุณแม่คะซุปไก่ดำตุ๋นนะคะ สมุนไพรจีนนะคะ บอกเลยว่าซุปไก่ดำตุ๋นเราก็รู้อยู่แล้วโอ้โหไก่ดำราชาของการบำรุงร่างกายโอ้โหแล้วก็มากับนะคะเนาะสมุนไพรจีนนะคะเนาะอีก 9 ชนิดนะคะ เหมาะมากสำหรับการฟื้นฟูสภาพร่างนะคะเนาะของคุณแม่หลังคลอดคุณแม่ให้นมอย่างที่สุดนะคะ กินบำรุงร่างกาย กินบำรุงน้ำนมโอ้โหเลิศค่ะนะคะ อันนี้คุณแม่ที่เป็นคุณแม่หลังคลอดคุณแม่ให้นมสามารถทานได้อู้ยจึงปังสุด และยังไม่พอค่ะคุณแม่ค่ะเพราะหอมกรุ่นมีดีที่ไม่ใช่แค่น้ำสต๊อกเด็กหอมกรุ่น ไก่หมูทงคัตสึนะคะเนาะลูกเบื่อๆใช่ไหมนี่เลยนะคะ ทอดไก่ทอดหมูทงคัตสึนะคะ ของหอมกรุ่นให้ลูกกินได้เลยนะคะ ลูกที่อายุตั้งแต่ 1 ปีขึ้นไปทานได้ โปรตีนจึงแป้งหน่อยกรอบนุ่มเวอร์อร่อยสุดนะคะ บอกเลยว่านี่นะคะคุณแม่คะหอมกรุ่นมีดีที่ไม่ใช่แค่น้ำสต๊อกเด็กนะคะ แต่ว่ามีสินค้ามากมายหลายสิ่งนะคะ ให้คุณแม่นะคะ เลือกสรรให้ลูกทานได้เลยนะคะ